สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาแนะนำ การเพาะนะฮะชำ ต้นคุณนายตื่นสายนี่เองครับนี่ครับเป็นต้นที่ผมได้ ไปตัดมาเตรียมไว้แล้ว และสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ ตัวนี้เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับหรือเป็นหัวเชื้อการเร่งรากนี่เองครับเราจะใส่ลงไป อัตราส่วนก็ประมาณ 5 ช้อนชานี่ครับ ใส่แล้วก็แช่เอาไว้ เราจะแช่ทิ้งไว้ ประมาณ 15 นาทีเพื่อจะให้ในส่วนของผสม พวก น้ำหมักมูลไส้เดือนที่ผสมกับน้ำได้ซาบซึมเข้าไป ในส่วนของ รากต้นไม้นะครับต้นคุณนายตื่นสายนี่เอง ครับ หลังจากนั้นครับ เราจะมาเตรียมนะฮะ ในส่วนของภาชนะปลูกก็คือกระถางนี่เอง นะครับ เราจะใส่ในส่วนของตรงนี้ ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งกระถางแล้วเสร็จแล้ว อันนี้เป็นปุ๋ย มูลไส้เดือนนะครับเราจะใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไป นะครับ ประมาณ2ช้อนชานะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะตัก ดินที่เราเตรียมเอาไว้สำหรับปลูกนี่ครับเป็นดินที่มีไส้เดือนอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ การปลูกของเราเราจะไม่ใช้พวกสารเคมีที่ มีปัญหาเราจะใช้แต่ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น อะไรต่างๆเป็นชีวภาพหมดครับท่านผู้ชม นะครับ ครับ นี่ครับตอนนี้เราเตรียมกระถางไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมดินแล้วก็ลด ในส่วนของน้ำลงไป นะครับ ปรับดินให้ พอสมควร นะครับ ไม่ต้องแน่นมากเอาแน่นพอสมควรก็พอ หลังจากนั้นเราจะรอสักพักหนึ่ง จนกว่า หลาวเชียงใหม่ หรือคุณนายตื่นสายของเรานี่เองนะครับ แช่ให้ครบ15 นาทีก่อน แล้วเราก็จะดำเนินการเอาขึ้นมา เพาะชำในส่วนของ ต้นสาวเชียงใหม่นี่เองรอสักครู่นะครับรอให้ได้ ประมาณ15 นาทีนะครับแล้วเราก็จะมาทำการปลูกกัน ตอนนี้ ได้ 15 นาทีแล้วเราก็จะมาเริ่มทำการเพาะชำในส่วนของ ต้นคุณนายตื่นสายเพาะชำไม่ยากครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราควรจะต้องปักลงไปประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับปักให้ลงมาในดินตัวอย่างนะครับ1 นิ้วครึ่งนะครับ ทุกต้นเลยนะครับต้องให้ได้ส่วน1 นิ้วครึ่งเพื่อลงไปรับแร่ธาตุ อาหารในส่วนของตรงนี้ ของดินที่เราเตรียมเอาไว้ ครับเพราะในนี้มันจะมีแร่ธาตุอาหารที่เราเตรียมไว้นานแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ วิธีการปักนะครับถ้ากิ่งไหนยาวไปเราก็ตัด นะทำเป็น2กิ่งได้นะครับ อย่างกิ่งนี้แหละครับท่านผู้ชมมันยาวเราก็ตัดเลยครับท่านผู้ชม ต้นไม้ประเภทนี้ต้องปลูกเป็นกลุ่มครับ ถึงจะสวยงาม นะครับ อย่างน้อยต้องมี3สีใน1กระถาง นะครับอันนี้มีสีที่มีก็คือสีบานเย็นนะครับสีส้ม นะแล้วก็สีขาว ครับ ปักลงไปนะครับ อย่างน้อยนิ้วครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปักลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างกิ่งนี้ยาวไปก็ดำเนินการแบ่งออกมาเลยครับ แบ่งเสร็จแล้วปักลงไปครับ นิ้วครึ่งนะครับอย่าลืมเวลาปักนะครับ ข้อควรระวังของต้นไม้ชนิดนี้เมื่อเราทำการเพาะชำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราไม่ควรเอาไปตากแดดเลยต้องไว้ในที่ร่มประมาณ1-7 วันนะครับ ห้ามเลยครับห้ามตากแดด ครับผม อันนี้ครับสีส้มเห็นไหมฮะ1-7 วัน ห้ามตากแดดนะครับท่านผู้ชม เวลารดน้ำ ก็ห้ามใช้ น้ำราดถ้าทางที่ดีใช้ป๊อกกี้นะครับ ฉีดให้เขานะครับ เพราะว่าช่วงนี้ การพยุงของต้นยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร จึงต้องใช้ ในการราดก่อน ต้นไม้ของเราไม่ใช้สารเคมีนะครับจะใช้พวกปุ๋ยชีวภาพเช่นน้ำหมักมูลไส้เดือน แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนครับท่านผู้ชมครับ นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราปักได้เต็มที่แล้ว นะครับ ตอนนี้เราปักได้เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับข้อควรระวังห้ามออกตากแดดนะครับต้องไว้ในที่ร่ม นะครับ7 วันนะครับ ผมมีตัวอย่างหลังจากที่เราดำเนินการปลูกแล้วอันนี้นะครับเป็นต้น ที่เราได้ปลูกไปแล้วนะครับตอนนี้กิ่งก้านสาขาเขาโตขึ้น7 วันแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ต้นนี้นะครับ7 วันนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม นะ หากมีปัญหาใดๆในการที่ จะคอมเมนต์นะครับให้ติดต่อหรือทางเราได้ที่เบอร์โทร 084 888 1500 หรือทิ้งข้อมูล คอมเมนต์ ไว้ท้ายคลิปนะครับไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยผมจะได้มีคลิปใหม่ๆ มาเสนอท่านนะครับ หลังจากดำเนินการเสร็จแล้วให้ฉีดทำความสะอาดดินนะฮะให้น้ำชุ่มอยู่ตรงต้นไม้นะครับ นี่ครับ การเพาะชำนะฮะ ต้น กล้านะครับต้นสาวเชียงใหม่เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปดำเนินการ นะครับ เป็นอันว่ากรรมวิธีในการเพาะชำต้นสาวเชียงใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ